การคิดบวกเมื่อมีคนด่าอาจฟังดูยากแต่เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ด้วยวิธีการเหล่านี้ 1. แยกแยะคำวิจารณ์จากคำด่า คำด่าบางคำอาจมาจากความรู้สึกไม่พอใจของอีกฝ่าย โดยไม่ได้สะท้อนตัวตนของเรา หากมีส่วนจริงในคำวิจารณ์ ลองมองว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง 2. เข้าใจเหตุผลของผู้พูด คนที่ด่าอาจมีปัญหาส่วนตัว หรือความเครียดที่เขาไม่รู้จะแสดงออกอย่างไร การคิดว่าเขาอาจต้องการระบาย หรือไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ช่วยให้เราไม่ถือสาหรือเก็บมาเป็นเรื่องส่วนตัว 3. ตอบสนองด้วยความสงบ การไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แสดงถึงความเข้มแข็งภายใน บางครั้งการยิ้มหรือตอบกลับด้วยคำพูดสุภาพ อาจช่วยคลี่คลายสถานการณ์ 4. มองเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาบั่นทอนคุณค่าในตัวเอง เตือนตัวเองว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ 5. หามุมมองเชิงบวกในเหตุการณ์ คิดว่าคำด่าคือบททดสอบที่ช่วยฝึกความอดทน หากเราผ่านไปได้ จะมีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่ดีขึ้นในอนาคต 6. พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ใช้คำด่าเป็นแรงผลักดันในการพิสูจน์ตัวเอง ไม่ใช่เพื่อล้างแค้น แต่เพื่อความภูมิใจในตัวเราเอง ตั้งเป้าหมายว่าฉันจะดีกว่าเดิม 7. ให้อภัย การให้อภัย ไม่ได้แปลว่าเรายอมรับในสิ่งที่เขาทำ แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเราเองจากความทุกข์ เมื่อใจเบาขึ้น เราจะมองเหตุการณ์ด้วยมุมมองใหม่ 8. มองเรื่องนี้เป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งในชีวิต ลองคิดว่าผ่านแล้วก็ผ่านไป ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิต มากกว่าคำพูดที่ไม่มีผลต่อความสำเร็จของเรา 9. เพิ่มพลังบวกด้วยกิจกรรมที่รัก หลังจากเจอเรื่องที่กระทบใจ ทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเช่นฟังเพลง ออกกำลังกาย หรือใช้เวลากับคนที่รัก การคิดบวกไม่ใช่การเพิกเฉยต่อสิ่งไม่ดี แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นมามีอำนาจเหนือจิตใจเรา